โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ สามศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปรวมทริคเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเค มาต่อกันที่ประเด็นนะครับ ปกคลิปหลอกนะก็ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าผมไม่ได้เป็นคนตัดปกเองนั่นเองนะครับ คือเพิ่งพูดไปเมื่อคลิปก่อนๆเองอะก็ไม่มีใครฟังเลย บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนตัดปกเองนะครับ ก็ยังมีน้องมาเม้นอยู่นะว่าแบบเออพี่เขาไม่ได้เป็นคนตัดเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมอะเป็นเจ้าของช่องก็จริงนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมอีกคนนึงเนี่ยเขาเป็นคนดูแลช่องนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนใส่ปกคลิปนั่นเอง ผมอ่ะจะตื่นมาลงคลิปไว้ตอนประมาณเจ็ดโมงใช่ไหมอ่ะแล้วเขาก็จะมาใส่ปกตอนช่วงประมาณ แปดเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะปล่อยให้มันอัปโหลดคลิปตามเวลาที่ผมกำหนดไว้นั่นเองนะครับซึ่งผมไม่ได้เป็นคนตัดปกผมบอกไปแล้วคือจังเว้าไปว่างหันเนี่ยว่าไปคลิปที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวกะพี่ปกแม่งบ่ตรงคลิปเลยเป็นหยังเจ้าคือแบบเฮ็ดปกหลอกแท้บักห่านี่แม่งเอาแต่ยอดวิวเออนั่นนะกูพีดบันนี่กูพีดดีสุดยอดกูขึ้นมาศูนย์เลยเฮ้ก็บอกว่าบ่ได้ตัดปกคลิปเองแหมกับ บ่แม่นพวกเจ้าศูนย์ผู้เดียวเด้ข่อยก็ศูนย์ได้บัดนี้โอเคครับผมเอ้ยทุยโอเคครับผมก็เออเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าโอ้ออกเป็นอีสานเซยแหมโอเคครับผมก็สำหรับทริคแรกของเรานั่นเองนะครับสำหรับทริคแรกเนี่ยจะอยู่ทางด้านของโหมดแดนชำระบาปนะครับคือถ้าเราสุ่มเจอเนี่ยก็สามารถใช้ทริคนี้ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาหุ่นจำลองนะครับมาวางตรงนี้เพื่อจำลองสถานการณ์นะครับว่าเออแบบเหมือนเขากำลังดักเราอยู่บนบันไดอะไรทำนองนั้นนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับผมวิ่งมาตรงนี้นะโอเคจากนั้นก็ให้เรากระโดดขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ทริคนี้ท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับโอเคแล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ พอถึงหลังคานะครับให้เรากดกระโดดลงนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่ะมันก็จะเสียเลือดประมาณนี้นะครับให้เราพันยาก่อนนะถ้าเราไม่พันยาเนี่ยเดี๋ยวเราตายนะครับจากนั้นก็ค่อยๆย่องลงนะครับ นี่ประมาณนี้ ค่อยๆค่อยๆนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถลองนำไปทำกันได้นะครับผมมองว่ามันก็เป็นทริคที่ดีนะถ้าเราสุ่มเจอด่านแดนชำระบาปนั่นเองนะครับแต่ถ้ามันสุ่มไม่เจอเนี่ยเราก็เอาไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งละกันนะครับผมมองว่าถ้าเราใช้ในแดนชำระบาปเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะสามารถลองนำไปทำกันได้นะครับสำหรับทริคนี้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยโอเคครับผมก็สำหรับทริคที่สองของเรานั่นเองนะครับสำหรับทริคนี้เนี่ยจะเป็นการวางกับระเบิดที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับซึ่งทริคนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยใช้นะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยลืมๆไปแล้วนั่นเองนะครับคือวิธีนี้เนี่ยผมมองว่ามันโกงนะครับถ้ามีคนโดดเข้าบ้านอะไรอย่างนี้นะสามารถแบบคิวเขาได้ง่ายดายเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมคือแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะวางตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะลองวางตรงนี้แล้วกันนะครับให้เราเนี่ยถือกับระเบิดนะครับแล้วก็กระโดดก่อนนะนี่ให้กระโดดขึ้นมาประมาณนี้จากนั้นก็ เล็งนะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าท่านผู้ชมวางระหว่างกลางขาแล้วเนี่ยคือกับระเบิดมันจะล่องหนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูดินี่นะครับเอาเป็นว่าไม่มีใครมาเช็คแถวหน้าต่างหรอกนะครับเวลาโดดเข้าออกอะไรอย่างนี้เนาะเออยิ่งช่วงชุลมุนกันนะครับยังไงเขาก็ต้องวิ่งโดดเข้าโดดออกบ้านอยู่แล้วนั่นเองนะครับคือถ้ามีเยอะเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ไว้แทบจะทุกอันเลยก็ดีนะอย่างที่ผมบอกนะให้โดดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนี่นะครับแล้วก็ให้ขามอยู่ระหว่างกลางนะครับนี่แบบนี้แล้วก็วางกับระเบิดไปเลยนั่นเองนะประมาณนี้นะครับสมมุติว่าเขานัวกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ปั๊บแล้วก็วิ่งจุกอะไรอย่างนี้นะครับนี่เขาวิ่งมาอย่างนี้ปุ๊บโดดปังเป็นไงนี่นะครับเออถ้าท่านผู้ชมมีกับระเบิดเยอะเนี่ยเอาเขาดาวได้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเกาะสี่ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็กับระเบิดที่ผมวางไปเนี่ยมันเป็นอันเดียวนะ โอเคครับผมก็สำหรับทริคที่สามของเรานั่นเองนะครับก็จะอยู่ทางด้านของโหมดเกาะสวรรค์ใหม่นะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมนะไปหา ice wall มาจำนวนสามลูกนะครับสำหรับทริคนี้เนี่ยมันจะสามารถขึ้นไปบนนี้ได้นะนี่เป็นจุดซุ่มยิงชั้นดีเลยนะครับสำหรับเมืองนี้นั่นเองนะก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งมาตรงนี้ข้างหลังนี้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ตั้ง ice wall นะ ครับอ่ะจากนั้นก็ตั้งสูงขึ้นมานะตั้งตามผมเลยก็ได้นะครับประมาณนี้ ครับ จากนั้นก็มาตั้งตรงนี้นะครับอ่าให้เราสามารถกระโดดขึ้นไปได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ จากนั้นนะครับให้เราเนี่ยวิ่งมาตรงนี้อ่าแล้วก็กระโดดขึ้นนะครับฮึบ ฮึบอ่าประมาณนี้จากนั้นก็วิ่งกระโดดนะครับฮึบนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ ฮึบนี่ประมาณนี้แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถขึ้นมาซุ่มยิงคนได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเป็นจุดแคมป์ที่ดีเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับเพียงแค่ให้เราเนี่ยมานอนหมอบตรงนี้นะนี่นะครับผมก็จะไม่มีใครสามารถมองเห็นเราได้แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็จะใช้ ice wall ตั้งสามลูกเลยนะประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆมันอยู่หน้าเรา ดับเบิลยู ดับเบิลยู ใจเย็นๆ เชดอย่างตึงโอเคถ้าเราจะขึ้นไปข้างบนอีกได้ไหมนะครับตอบเลยว่าได้นะเพราะว่าผมก็เคยทำทริคนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนั่นเองนะครับมันก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ครับ นี่ขึ้นมาได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยตายกับระเบิดตัวเองป่ะน่ะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะผมมองว่ามันเป็นทริคที่ค่อนข้างเกรียนเลยนะครับแต่ผมมองว่ามันก็จะค่อนข้างเปลือง ice wall หน่อยนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีลงเนี่ยก็ลงประมาณนี้นะครับมันจะได้ไม่เสียเลือดเยอะนะนี่โอเคครับผมก็สำหรับทริคที่สี่ของเรานั่นเองนะครับสำหรับทริคนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้นะแต่ผมมองว่าถ้าจะใช้เนี่ยก็ต้องระวังคนก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะโดนเขาตุ๋ยได้นั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับมาตรงนี้นะแล้วก็ตั้ง ice wall นะครับผมใช้ ice wall ค่อนข้างที่จะเปลืองนิดหน่อยนะไม่น่าจะนิดอะผมว่านะครับนี่ครับแล้วก็ต่อขึ้นมานะฟึบอ่าให้มันสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนะเราตั้งตั้ง ice wall อยู่เนี่ยโดนยิงโบ๊ะ ก็เป็นไปได้นะครับ จากนั้นก็กระโดดขึ้นครับ ประมาณนี้ จากนั้นนะครับ ดูต้นไม้ดีนะ แล้วก็กระโดดขึ้นครับ นี่นะครับผมประมาณนี้นะท่านผู้ชมอ้า คือถ้าโดดได้แล้วเนี่ย เราห้ามเดินนะ ถ้าเดินก็จะร่วงนะครับ ขยับหน่อยๆอ่ะ ขยับหน่อยๆครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ จากนั้นให้เราเนี่ยยิงไอวอลออกนะครับ มันค่อยเนียนนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าให้เราระวังหลังดีๆนะ ถ้าใช้ผมแนะนำให้เอากระทะมาด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะกันกระสุนได้ไม่มากก็จริง แต่ว่ามันช่วยได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ คือได้ทำแนะนำให้ทำมาแคมป์ก็พอนะครับ คือถ้าเราลงเนี่ยเลือดเราก็จะลดประมาณ ยี่สิบ นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับทริคสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับทริคนี้เนี่ยจะสามารถทำขึ้นไปแคมป์ได้นะ แล้วก็สามารถทำไปซุ่มยิงได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมมองว่ามันเป็นทริคที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปแคมป์นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับมาตรงแท่นกระโดดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ขึ้นแท่นกระโดดนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็กะระยะตามผมนะท่านผู้ชมมองเห็นไหม จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมกดกระโดดนะครับอ่าครับ กะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมก็จะสามารถขึ้นมาข้างบนนี้ได้นะ เราสามารถขึ้นมาแคมป์ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมมองว่าเป็นจุดแคมป์ที่ดีพอสมควรเลยนะ นี่ให้เราข้ามมาฝั่งนี้ครับอ่าจากนั้นก็มาฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็นอนเลยนะ ประมาณนี้นะครับ คือเป็นจุดที่เนียนเลยนะครับ หรือถ้ากลัวคนฝั่งภูเขาเห็นเนี่ยก็ให้เรามานอนหมอบตรงนี้อ่าประมาณนี้นะครับ นี่ เนียนเลยนะครับสำหรับจุดนี้ผมมองว่าถ้าเอามาแคมป์จริงๆอ่ะแล้วเราเหลือตัวคนเดียวของตี้อ่ะสามารถทำได้นะครับมันเป็นจุดที่ค่อนข้างดีเลยนะดีดีมากๆเลยนะผมสำหรับผมนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมไม่มีเหรียญชุบเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ผมเหลือตัวคนเดียวอยากจะเก็บแรงอยากจะแบกแรงเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำทริคนี้ได้นะประมาณนี้เลยนะครับใน map เนี้ยมันสามารถขึ้นได้ฝั่งเดียวนะครับก็คือฝั่งนี้นะอ่ะถ้ามีคนกระโดดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็สามารถยิงหัวเขาได้นะครับ นี่ประมาณนี้หรือไม่เราก็รอเขายืนเก็บของอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็สามารถสอยหัวเขาได้เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับทริคสุดท้ายของเรานะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบุยบุย